เจ้าสบายดี้ทุกคนมาพบกับอีเพล่มินี่มาพบกับในคิดแลวกขปุ้นสิเฮ็ดยำหรือว่าเห็ดต่ำขปุ้นนะสบายดีเด้อเบอรทุกคนได้เวลาเห็ดกินอีกแล้ว ขอบใจเด้อทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ากดติดตามแล้วสิกลับไปหาเด้อสิไปติดตามบิ่รทุกคนลวกขปุญนิดตามขปุ้นหรือว่าย้ำขปุ่น้นนะเดี๋ยวกะให้ขบุนใค้ได้นะจริงกลับมาพบกันหน้าตาแบบๆแบบจริงทาเบิ่งน้ำกันเด้อ ตอนนี้ขอบปุ้นเขากะใกลได้แล้วเนอะแล้วคอยจับให้มันสเสด็จนางเก็บไว้ได้กินหลายมือหน้าตามมันิะเป็นแบบใดถ้าเบิ่งนุ่กันเดอ้อจะเฝ้าเบื่อเดอ้อ ี่พี่ไปกินแต่ข้าวปุ้นแห้งโบโฮเฮ็ดอันข้าวปุ้นสดเฮ็ดโบเป็นตอนนี้ข้าวปุ้นก็นลวกสุกแล้วเนะาะก็จะเอามาล้างเอามาล้างน้ำเย็นก็สองสามน้ำล้างให้หมันบม่เหนียวนะนแล้วก็พจ,จิจับใส่ มลังจากคุล่างแล้วล่ะได้สมนีและเขาเชิญมาจักให้มันสเสด็จนำจะเก็บไว้ได้กินดุนผู้ใดจับข้าวปุ้นงามงามคอมเมนต์มาเลยจะอ่านและจะเห็นนำ ใช้เวลาหนึ่ง,งจับปูปินป่นไปเลยปิดแบบนี้ให้มันสะด็ดน้ำเก็บไว้ได้กินหลายมื้อค่อยจับข้ปุ้นได้แบบนี้ ถ้าไปจับเดียวดงามเดียวด่ไวคอมเมนต์บอกได้ด้อยเหน็เหนแดบใด่าเดียด่แปลกเปลี่ยนคมคิดเห็นกันเดี๋ยวค่อยปะให้มันจะเด็ดน้ำมันค่อยไปเตรียมน้ำยำกันหลังจากค่อยเตรียมน้ำมันละค่อยใส่ปาทูปากระปปองเดีอยวจก,กินป่าน้ำบุ้มมีบับกทั่วแต่อันี่ก็ได้ ใส่เท่าที่มีสาวๆได้กินได้แบบนี้นะคือยากเลยเห็ุบุญี้บักทั่ว หน้าตาก็ได้แบบนี้มาเด้อกินน้ำกันเซินแซบเด้อทุกคนบายบายพบกันใหม่ขอบใจเด้อที่มาเบิงกดติดตามให้กดไลค์ให้